สวัสดีครับพบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ มาตกปลาที่คลองท่าสาร อีกเช่นเคย แต่ วันนี้มาตกหมาย ตรงสะพานเหมือนกัน ตรงใกล้ๆกับ อุปกรณ์ตกปลาที่เขาขายอุปกรณ์ตกปลา เอ่ออะไร คลองท่าสาร Fishing อ่ะ โน่นนะตรงโน้น ขายอุปกรณ์ตกปลาตรงโค้งพอดี ผมก็ไม่รู้ว่า <coughs> น้ำมันเป็นอะไร เป็นขี้โคลนหรือเป็นอะไรดำดำ ดำปีเลย วันนี้เลยเอากุ้งมาด้วย กุ้งฝอย สวนแดดหน่อย สายละ สามโมงครึ่งแล้ว หรือว่า เก้านาฬิกาจุดสามศูนย์ แดดอย่างแรง ถึงจะมาถึง สักพักนึง บรรยากาศรอบๆ นี่เขาลอกไง เขาลอกคลองมันก็เลยพอตกได้ เมื่อก่อนผมก็เคยมานะตรงเนี้ย ใน อี พี ก่อนๆ เคยมาอยู่เหมือนกัน ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง บรรยากาศหมาย ก็นั่งอยู่ใต้นี่เลย ศาลา ศาลารอรถเก่า น่าจะเก่าแหละ เดี๋ยวนี้ก็คงไม่มานั่งรอกันแล้วล่ะ คอยติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าหมายนี้จะมีตัวหรือเปล่า เอากุ้งมาด้วยน่าจะกินบ้างนะ ถ้าไม่กินก็ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> ทำสุดฝีมือ มาแล้วครับตัวแรกปลากระมัง ใสสวยเลยตัวนี้ ตั้งกล้องสูงไปหน่อย <laughs> หลบแดด ปลากระมังแต้มแรก มันต่อตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ได้วัด คิดว่าปลาเล็ก นะครับปลากระมังแต้มที่สอง ไซส์ก็สวยดีไม่ขี้เหร่ แม่ ดีกินปุ๊บวิ่งเข้าหาต่อ ดีนะหลุดออกมา ตามมาติดๆครับแต้มที่สอง รอบนี้ได้แล้ว ปลาไว้ช่วงโควิด <laughs> เพราะว่านครปฐมตอนนี้ก็แย่ เป็นเขตสีส้มแล้ว ส่วนสมุทรสาครเป็นเขตสีแดง เขตควบคุม ถ้า เชื้อมันยังไม่หยุด มีหวังได้ปิดจังหวัดนครปฐมอีกที่แน่ เตรียมตัวไว้ก่อน ก่อนที่จะออกไม่ได้ อย่างน้อยก็ตากแดดแดดเดียว อยู่ได้หลายวัน ตามกันต่อครับ มาแล้วครับแต้มที่สาม เกี่ยวแก้มมาเลย มาดึงยืบยืบแสดงว่ามันตกใจผมวัดกันเมื่อกี้นี้ วิ่งเฉียวมาเลย มาครับปลาหางแดง ใสสวยครับ ตะเพียนทองหรือตะเพียนหางแดง เราก็จะเก็บเบ็ดมันกินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อันนี้กินกุ้ง น่าจะกินกุ้งเป็นคันแรกเลยตั้งแต่ตกมา แต่สามโมง นี่ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วผมกำลังจะเก็บเบ็ด ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ได้มาสี่ กับเวลาสองชั่วโมงกว่าๆเกือบสามชั่วโมง ก็ปลาเข้าเรื่อยๆครับเป็นช่วงๆ เข้าเข้าหยุดๆก็ถือว่าได้มา test หมายให้นานาเลยถ้านานาจะมาหมายนี้ครับ คลองท่าสารอยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ ร้านอุปกรณ์ตกปลาท่าสาร Fishing อ่ะ คลองท่าสาร Fishing ถ้านาจะมาก็ลองพิมพ์ใน Google Map ว่า ร้านอุปกรณ์ตกปลา คลองท่าสาร Fishing มันก็จะขึ้นนะถึงถึงร้านแล้วก็หันมองจะเห็นสะพานอันนี้ ก็ก็ใช่เลย หมายอยู่ตรงนี้แหละ รอบนี้ก็ได้มาสี่ตัว ก็ ปีใหม่นี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน รู้จะได้ออกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เอาเป็นว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ แล้วคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันครับผม